โรคมะเร็งเต้านมโรคนี้ผมจะเป็นหรือเปล่านะโรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้ทั้งชายและหญิงนะครับและผมเชื่อเลยว่าปัจจุบันนี้ยังมีหลายท่านมีความรู้ความเข้าใจผิดๆกับการตรวจหามะเร็งเต้านมวันนี้ผมอยากจะแนะนำการตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยระบบแมมโมแกรมจะเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรกับอัลตราซาวด์เชิญไปหาคำตอบกับอาจารย์แพทย์หญิงปาริตา หรรษกุลหน่วยวินิจฉัยโรคมะเร็งเต้านมฝ่ายรังสีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ
มะเร็งเต้านมเอาจริงๆส่วนใหญ่เลยนะไม่มีอาการคือกว่าเราจะมีอาการเนี่ยอาการก็อาจจะเป็นคลำได้ก้อนนะที่เต้านมหรือที่รักแร้เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีเลือดหรือมีน้ำไหลออกจากหัวนมไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้ามีอาการเหล่านี้ก็ต้องมาแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนอ่ะเรามีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งเต้านมเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าทุกคนควรจะต้องมาตรวจแมมโมแกรมหลังจากที่อายุ 40 ปีขึ้นไปค่ะแนะนำให้มาตรวจปีละ1ครั้งโรคมะเร็งเต้านมโดยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เกิดในผู้ชายทั่วไปเนาะโอกาสเกิดเนี่ยสักประมาณ 0.01% นิดเดียวนะคะที่จะเกิดในผู้ชายแต่ว่ามีบ้างที่ผู้ชายเนี่ยอาจจะคลำได้ก้อนที่เต้านมหรือว่าที่รักแร้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอาการผิดปกติบางคนก็แค่เจ็บเต้านมเฉยๆเราต้องดูก่อนเนาะส่วนใหญ่มาดูก่อนว่ามันอักเสบได้ไหมก็อาจจะเป็นได้หรือบางทีอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้เพราะผู้ชายก็เป็นมะเร็งเต้านมได้เหมือนกันมันมีหลายปัจจัยทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมพันธุกรรมอาหารต่างๆนะคะ
แมมโมแกรมอะค่ะมันคือการตรวจเอ็กซเรย์เต้านมค่ะโดยการที่ใช้รังสีวิธีการตรวจเต้านมอะค่ะคือของเราอะค่ะถ้าจะให้ได้ประสิทธิผลที่ดีอะค่ะของเราจะมีการตรวจ2อย่างก็คือจะมีการถ่ายแมมโมแกรมกันกับการอัลตราซาวด์ค่ะซึ่งการถ่ายแมมโมแกรมจะเป็นการใช้รังสีแต่ว่าการที่เราตรวจอัลตราซาวด์จะเป็นอะไรที่มันไม่ได้ใช้รังสีซึ่งมันจะให้ภาพที่ต่างกันด้วยค่ะอย่างแรกเลยเราจะให้คนไข้อะค่ะเตรียมตัวโดยการที่จะต้องถอดชุดนะคะจะให้คนไข้เนี่ยถอดชั้นในแล้วก็เราเนี่ยจะมีชุดให้คนไข้ค่ะในการที่จะเปลี่ยนพาคนไข้มาที่ตำแหน่งนี้แล้วเราเนี่ยก็จะทำการจัดท่าดึงเนื้อเต้านมออกมาวางบนแท่นนี้แต่แล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์นี้ในการที่จะกดเต้านมของคนไข้ค่ะซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นการกดล็อกตำแหน่งไม่ให้คนไข้ขยับแล้วก็เป็นการที่กดให้ตรงเนื้อเต้านมอะค่ะมันกระจายตัวทำให้เราเห็นเนื้อเต้านมได้ชัดเจนขึ้นแล้วก็ละเอียดขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะหลบอยู่ข้างหลังฉากทางด้านนี้แล้วก็จะฉายรังสีลงไปซึ่งเต้าหนึ่งอะค่ะเราจะถ่ายทั้งหมด2ภาพมันจะเป็นการถ่ายแบบด้านตรงแบบนี้กันกับด้านข้างที่จะเก็บตรงในส่วนของรักแร้ไปด้วยค่ะคนไข้ที่เสริมซิลิโคนนะคะถ้าเป็นเสริมซิลิโคนเพื่อความสวยงามก็อาจจะต้องถ่ายมากกว่าคนไข้ที่มา screening ปกติแล้วก็พอตรวจแมมโมแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้คนไข้นั่งรอด้านนอกก่อนแล้วก็รอตรวจอัลตราซาวด์กับคุณหมออีกทีนึงเราอะจะไม่แนะนำให้คนไข้อะค่ะทาโรลออนหรือว่าลงแป้งที่รักแร้เนื่องจากว่าการที่เราลงโรลออนหรือว่าการที่ลงแป้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เกิดเหมือนเราไม่ต้องการบนภาพหรือว่าทางเทคนิคของเราเรียกว่า artifact จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่คุณหมอจะอ่านภาพในการวินิจฉัย
คือสำหรับเครื่องแมมโมแกรมเนี่ยสิ่งที่เขาเห็นได้ชัดก็คือหินปูนเนื้อที่มันยู่หรือว่า ลักษณะของเป็นปื้นๆเป็นแผ่นๆหนาๆแต่ว่าด้วยเต้านมคนไทยที่ค่อนข้างหนาแน่นเนี่ยบางครั้งเราไม่เห็นก้อนได้ไม่ชัดเจนแต่ว่าตัวเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยค่ะมันจะทำให้เราเห็นลักษณะของก้อนขอบเขตของก้อนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นแต่ว่าตัวเครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยเขาจะเห็นหินปูนได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็คือดีที่สุดก็คือตรวจควบคู่กันทั้งแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์ค่ะรายงานผลของการตรวจแมมโมแกรมอะค่ะเราจะรายงานเป็น BI-RADS นะคะก็คือ BI-RADS เนี่ยก็คือใช้กันทั่วโลกก็คือมีตั้งแต่0ถึง6ถ้าเกิด5หรือ6เนี่ยก็คือมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมสูงหรือว่ารู้แล้วว่าเป็นมะเร็งเต้านม
ส่วน BI-RADS 3 หรือ BI-RADS 4 เนี่ยก็แสดงว่าการตรวจแมมโมแกรมหรือว่าอัลตราซาวด์เนี่ยพบความผิดปกติสำหรับคนที่ได้ BI-RADS 3 ก็แนะนำว่าให้ตรวจติดตาม เบื้องต้นก็มักจะเป็น 6 เดือนก่อน ส่วนคนที่ได้ BI-RADS 4 เนี่ยก็แปลว่าพบความผิดปกติ น่าจะต้องเจาะชิ้นเนื้อโดยอาจจะเป็นการเจาะดูดเซลล์หรือว่าเจาะตัดชิ้นเนื้อออกมาดูเลย
แต่สำหรับกลุ่มคนที่ได้ BI-RADS 1หรือ BI-RADS 2ก็ถือว่าไม่ได้มีความเสี่ยงของการตรวจพบมะเร็งเต้านมกลุ่มนี้แนะนำให้เป็นการตรวจ check up ตามปกติค่ะคือจริงๆแล้วก้อนในเต้านมเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกก้อนเป็นมะเร็งเต้านมนะคะเราต้องดูก่อนคือถ้าก้อนขอบเรียบก็ส่วนใหญ่มักจะไม่ใช่แต่ก็อาจจะมีที่เป็นมะเร็งเต้านมได้เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นก้อนที่ขรุขระถึงแม้จะขนาดเล็กขนาดไหนเราก็มักจะว่ามีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้มีหลายๆก้อนจำเป็นต้องเป็นมะเร็งไหมก็ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเต้านมเราดูลักษณะของก้อนเป็นหลักค่ะสำหรับผู้หญิงทุกคนนะคะอย่างที่บอกว่าตั้งแต่อายุ 40 ปีขึ้นไปอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะตรวจเต้านมด้วยตัวเองนะคะอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งหลังจากที่หมดประจำเดือนนะคะตรวจด้วยการคลำถ้ามีอาการผิดปกติก็ให้มาพบแพทย์สำหรับผู้สูงอายุนะคะเราก็ยังแนะนำให้มาตรวจเรื่อยๆนะคะตรวจเหมือนตรวจสุขภาพประจำปีเลยแต่สำหรับผู้ที่อายุ 70 ปีขึ้นไปแล้วนะคะอาจจะแนะนำให้ตรวจเป็นปีเว้นปีอันนี้ปรึกษาแพทย์เป็นรายๆไปถ้าเกิดสมมติว่าเป็นผู้สูงอายุที่เริ่มจะเดินไม่ไหวช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะคะแนะนำว่าน่าจะต้องมีการคลำเต้านมด้วยตัวเองเป็นระยะระยะถ้ามีอาการผิดปกติก็แนะนำให้พบแพทย์ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับกับความรู้ในวันนี้ หากรู้แบบนี้แล้วรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจหาโรคมะเร็งเต้านมกันนะครับ หากชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเราสร้างได้กับติดจอรอจุฬาวันนี้ผมไปตรวจก่อนนะครับทุกคนกลัวจะเป็น